ซุปบะหนุน บ้านเฮาเอิ้นซุปบักหมี่ ซุปบักหมี่นะคะ ซุปบักหมี่แบบไทยฝักข่าอุตรดิตถ์ก็ต้มก่อนเด้อจ้า ต้มก่อนนะจ๊ะ อันนี้ล้างแล้วก็จะเราก็จะต้มนะจ๊ะ หั่นแล้วต้มไปเลยจ้ะ ต้มให้มันเปื่อยๆเลยนะ ต้มใช้เวลาสักพักหนึ่ง ปิดฝาเลย แต่สีที่มันได้มามันเข้มๆนิดนึง ตำ ตำ พอเราตำหอมพริกกระเทียมไปแล้ว แล้วเราก็จะตำ ตำขนุนน่ะ ตำให้แห้งเสร็จแล้วเราก็จะตำแคบหมูลงไป แล้วก็ใส่ใบมะกรูด ใบมะกรูดหั่นฝอย แล้วก็ตำให้มันเข้ากันนิดนึงนะ ให้แคบหมูมันเข้ากัน เสร็จแล้วเราจะเอาไปผัดค่ะ ไปผัดในน้ำที่เราทอดพริกนั่นแหละจ้ะ เพราะว่าเราต้องกินกับพริกทอดนะคะ เนี่ยค่ะ โห กลิ่นนี่แบบหอมมากๆ หอมแบบ อร่อยแซ่บขนาดเลย จริงๆ แค่กลิ่นก็หอมยั่วๆมากแล้วอะ ผัดเพราะว่ากลิ่นมันมีพริก ใบมะกรูดอย่างเงี้ย โอ้โรยด้วยต้นหอมอีกรอบนึง ต้นหอมผักชี แล้วก็ไอใบมะกรูดซอยนะคะทุกคน มันก็จะหอมๆมากๆ แล้วก็ตักใส่จานเลย กินกับแคบหมูกรอบๆพริกทอด โอ้ยทุกคนอย่างแซ่บเลยค่ะ แซ่บมากๆ หอมยั่วๆนะคะทุกคน อันนี้เสร็จแล้วจ้า มาจ้า เรามา มากินซุปบะหนุนกันจ้ะ ซุปมักหมี่ ซุปมักหมี่กินกับแคบหมูค่ะ แซ่บแซ่บหอมหอมแหม เพื่อนๆ หอมหอม เจี๊ยบแอบชิมไปแล้วนะ ก่อนตักใส่จานนะ มันอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน มาชิ มากินกันจ้า